ใครนะครับที่กำลังใช้โรลออนอยู่นะครับแล้วก็เมื่อใช้โรลออนนะครับเกิดปัญหาขึ้นคือมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะครับการที่เรานะครับใช้โรลออนดับกลิ่นเราก็หวังว่าจะดับกลิ่นได้แต่กลับกลายเป็นว่าเกิดกลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลับขึ้นมาแทนเนี่ย หลายคนคงสงสัยครับมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับหรือว่าเรามีเหงื่อออกมากกว่าเดิมหรือว่ากลิ่นตัวเราแรงขึ้นจริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยครับเคยสังเกตบ้างไหมครับว่าทุกๆครั้งนะครับที่เราใช้โรลออนอยู่นะครับเวลาที่เราเปิดฝาแล้วเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับเราเคยเช็ดทำความสะอาดโรลออนบ้างไหมครับแน่นอนอยู่แล้วครับหลายคนละเลยในสิ่งเล็กๆน้อยๆครับก็เกิดปัญหาขึ้นมาคือตัวของกลิ่นกายกลิ่นเหงื่อต่างๆนะครับเข้าไปสะสมบริเวณของลูกกลิ้งนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับทุกๆครั้งที่เราจะทำการทานะครับทาไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ตัวของสารระงับกลิ่นกายมันหมดใช่ไหมเราก็ต้องคว่ำขวดใช่ไหมครับมันก็จะเอาไอ้ตัวเหงื่อเราเกลืออ่าเหงื่อของเรากลิ่นตัวของเรานะครับเข้าไปผสมกับน้ำยาระงับกลิ่นกายครับแน่นอนอยู่แล้วครับมันก็คลุกเคล้ากันพอนานวันขึ้นครับมันเพิ่มปริมาณเชื้อแบคทีเรียก็เจริญเติบโตขึ้นครับกลิ่นเหงื่อก็เข้าไปสะสมครับมันจึงทำให้เวลาทุกครั้งที่เราเอาโรลออนขวดนั้นมาใช้งานนะครับ ป้ายป้าย มันทำให้เกิดกลิ่นตัวเกิดขึ้นและเป็นที่มาของกลิ่นเปรี้ยวที่เกิดขึ้นนั่นเองครับดังนั้นนะครับทุกๆครั้งนะครับก่อนใช้งานและหลังใช้งานแล้วนะครับอย่าลืมเช็ดทำความสะอาดหัวลูกกลิ้งโรลออนนะครับแต่ ผมจะบอกนะครับถ้าหากใครนะครับขี้เกียจที่จะทำในการทำความสะอาดหัวลูกกลิ้งโรลออนแล้วนะครับเปลี่ยนมาใช้ครับสเปรย์ครับผมอยากแนะนำครับนี่ครับเปลี่ยนมาใช้รูปแบบสเปรย์เพียงเท่านี้ครับปัญหาเหล่านี้ก็